อยากลงทุนอสังหาให้สำเร็จไวดังใจนึกต้องมีครบ ห้า ขั้นตอนนี้ค่ะ เมื่อครบ ห้า ขั้นตอนแล้วนะคะ ยังไงความสำเร็จก็จะมารอคุณหน้าประตู บอกเลยนะคะว่าเทคนิคนี้มันไม่ได้ใช้เฉพาะอสังหา มันใช้ได้กับการทำธุรกิจทุกธุรกิจที่ต้องการความสำเร็จค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะคือขั้นตอนลองค่ะ คุณฟังไม่ผิดเนาะ เวลาที่เราจะผลิตสินค้าให้ลูกค้าค่ะ เราต้องมีการลองก่อน ไม่งั้นเขาจะมีแผนก อาร์ แอนด์ ดี ทำไมใช่ปะ ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์หรือทำธุรกิจอสังหาก็เช่นกัน เราจะต้องลองค่ะ แต่สิ่งที่เราลองคือลองกำไรและขาดทุนในกระดาษก่อนค่ะ ลองคิดคำนวณต้นทุนว่าเฮ้ยมันใช่ไหมนะคะ และอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เราลองก็คือลองวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าก่อน หรือบางทีนะคะ อาจจะเป็นถึงขนาดว่าลองดูซิว่าทำเลนี้จะขายดีไหม ถามว่าครูฝนเคยซื้อทรัพย์แล้วติดมือไม่ได้ขายได้ออกเร็วไหม มีค่ะ เพราะมันก็เข้าสู่กระบวนการลองแล้วทั้งนั้น เลยทำให้เราตกผลึกแล้วเรารู้ว่า อ๋อ ทำเลดีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทำเลที่ขายดีเนาะ ถ้าเราอยากจะขายให้มันออกในวันนี้เลย สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือการทำความรู้จักลูกค้า การวิเคราะห์ลูกค้า ต่อมานะคะ ขั้นตอนถัดไปที่จะต่อจากลองเลยค่ะ คือล้มค่ะ เพราะว่าบางครั้งการลงทุนมันอาจจะไม่ได้สำเร็จหรือไม่ได้กำไรในแบบที่เราคาดหวัง เช่นเราตั้งใจว่าถ้าลงทุนบ้านหลังนี้จะกำไร แปดแสน ถึงเวลาจริงอาจจะเหลือแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น แบบนี้ค่ะ มันไม่ได้ตามที่เราต้องการ หรือบางครั้งเราซื้อมาแล้วมันขาดทุนนะคะ หรือบางครั้งเราซื้อมาแล้วมันไม่ได้ขายออกไวแบบที่เราคิด เวลาที่คุณพบความผิดพลาดหรืออุปสรรคนะคะ ครูฝนอยากจะบอกคุณว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณห่วยค่ะ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่เหมาะกับธุรกิจนั้น แต่มันแปลว่าคุณได้เรียนรู้แล้วว่าสิ่งนั้นนะคะไม่ใช่ทางที่ใช่ หน้าที่ของเรานะคะ ก็คือลุกแล้วก็ไปต่อ แต่ก่อนลุกขอนิดนึงนะ ขอให้ถอดบทเรียนจากสิ่งนั้นสิ ว่าในการล้มของฉันครั้งนี้ค่ะ มันได้สอนอะไรฉัน มันได้บอกหรือได้เตือนอะไรฉัน ที่ฉันจะไม่ทำแบบเดิมซ้ำอีก บางคนค่ะ รีบลุกค่ะ ลืมหันไปดูว่าอะไรคือบทเรียน เสร็จแล้วก็ล้มท่าเดิม อ่า อันนี้สิ่งสำคัญนะ ครูฝนฝากไว้ และขั้นตอนถัดไปค่ะ มันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ เมื่อเกิดกระบวนการเรียนรู้ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็เกิดการปรับปรุงค่ะ เหมือนตัวครูเองเนี่ย ครูเคยซื้อทรัพย์ทรัพย์หนึ่งนะคะ เอ้ย มันขายออกนานเนาะ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าทำไมมันใช้เวลานานกว่าจะขายออก เมื่อเราทบทวนตัวเองอยู่เสมอ ตั้งใจว่าฉันจะดีกว่าเดิมในทุกๆวันนะคะ ความสำเร็จก็จะกลับมาหาเรา และอย่างที่ครูฝนบอกค่ะว่าอันนี้คือห้าขั้นตอน ซึ่งเป็นห้าขั้นตอนที่ต้องทำวนเวียนซ้ำไปไม่รู้จบ แล้วความสำเร็จถึงจะมา สรุปเลยนะ คุณต้องลอง ต้องล้ม เรียนรู้ ปรับปรุง แล้วความสำเร็จจะมาค่ะ จะวนอยู่อย่างนี้เสมอ แต่ถ้าคุณบอกว่าครูคะมันมีทางลัดไหมนะคะ อยากได้ความสำเร็จที่เร็วขึ้น มันมีค่ะ ทางลัดที่เร็วที่สุดก็คือข้ามตรงโปรเซสล้มไป ล้มให้น้อยที่สุด ไปลองแต่อะไรที่ใช่ ไม่ลองอะไรที่ไม่ใช่เลย ถ้าจะต้องการข้าม process นั้นสิ่งที่ต้องทำคือหาโค้ชหาครูหา mentor ค่ะ อันนี้ครูพูดจริงๆนะ เหมือนนักฟุตบอลที่ต้องการสำเร็จระดับโลกเขาก็ต้องไปหาโค้ชที่เป็นระดับโลกมาสอนเขา เช่นเดียวกัน เพราะเขาต้องการข้าม process การล้มไปให้มากที่สุด เขาอยากจะไปลอง อยากจะเรียนรู้ อยากจะไปพัฒนากับอะไรที่มันใช่ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณตัดสินใจว่าเฮ้ยคุณต้องการแบบนั้นน่ะ คุณไม่ได้อยากจะเสียเวลาล้มเยอะนักนะคะ อยากเรียนรู้แต่สิ่งที่ถูกเพื่อเอาไปต่อยอดเท่านั้นครูฝนแนะนำเลยค่ะว่าคุณควรตามหาครูของคุณ และถ้าคุณบอกว่าคุณชอบฟังความรู้จากครูและเรียนกับครูรู้เรื่องนะคะ ฟังจากคลิปฟรีเนี่ยแล้วฟังแล้วเฮ้ยฟังคนนี้รู้เรื่อง คุณแนะนำเลยครูเองก็มีเป็นทั้งคอร์สออนไลน์ มีเป็นทั้งหนังสือที่เขียน และสุดท้ายก็จะเป็นโปรแกรมที่เป็น mentor นะคะ คอยดูคอยเป็นที่ปรึกษาจนกว่าลูกศิษย์ของครูสำเร็จ คือครูมีหลากหลายแบบมาก ถ้าคุณสนใจยังไงนะ คุณลองทักไลน์ไปปรึกษาแอดมินก่อน หรือปรึกษาครูผู้ช่วยก่อนว่าเฮ้ยโปรแกรมไหนแบบไหนที่มันเหมาะและก็ตอบโจทย์คุณเห็นไหมทุกอย่างมันต้องตอบโจทย์ ถ้าไม่ตอบโจทย์ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะจ๊ะเออโอเคค่ะ วันนี้ครูฝนก็ขอฝากคุณไว้ละกันเนาะว่าความสำเร็จนะคะ มันจะมาถึงคุณแน่นอน เพียงแค่คุณจะต้องทำ process เหล่านี้ค่ะ ซ้ำๆ ลองล้มเรียนรู้ปรับปรุง แล้วก็ชื่นชมความสำเร็จตัวเอง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ครูฝนเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ